ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เขตสปกนะครับที่ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีการเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในการดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงนะครับที่ได้มีการขับเคลื่อนภาคเกษตรของประเทศอย่างต่อเนื่องกับแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับเป็นการยกระดับการทำการเกษตรจากแบบเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัยที่เน้นเทคโนโลยีด้านการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรแม่นยำหรือว่าเกษตรอัจฉริยะนะครับที่มาใช้พัฒนาอาชีพด้านการเกษตรประมงปศุสัตว์แล้วก็อาชีพอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องด้วยนะครับมีการจัดการที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็การบริหารจัดการน้ำให้นะครับโดยเป็นการดึงจุดเด่นของประเทศไทยเรามาเพื่อตอบสนองความต้องการของโลกนะครับเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารเร่งเพิ่มมูลค่าทางสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็เป็นการยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับโดยในปีนี้จะมีการจัดที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือว่าการเปลี่ยนสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรอีก สี่พันแปดร้อย แปลงนะครับเพื่อให้ทุกคนได้นำไปต่อยอดเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับเป็นการเพิ่มเติมจากปีที่ผ่านมาที่มีการออกหนังสือไปแล้ว สามแสนสามหมื่นสามพัน กว่าฉบับนะครับครอบคลุมพื้นที่รวม สามจุดห้า ล้านไร่นะครับแล้วก็มีการตั้งเป้าให้ครบ ยี่สิบสอง ล้านไร่ทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ